มาโชว์อีกคันหนึ่งนะครับ CB หกห้าศูนย์ R e clutch อันนี้ปี สองพันยี่สิบสี่ นะ คันนี้รถโทนี่นะครับ ก็บอกว่าเป็นบิ๊กไบค์คันแรกเลย ไม่เคยขี่รถมีคลัตช์มาก่อน ขี่มอไซค์เล็กอยู่ก่อนไหม หรือว่าไม่เคยแตะมอไซค์มาก่อนแล้วโดดมาคันนี้เลย
ปกติก็ขับมอเตอร์ไซค์คันเล็กครับ เป็นแกรนฟิลาโน่ครับก็ทำงานอยู่ในเมืองบ้านอยู่ลาดพร้าวทำงานสีลมก็ขับอยู่ทุกวัน แต่ขับไปก็รู้สึกว่าเออรถมันไม่เวลาแซงมันไม่มั่นใจรู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยก็เลยอยากจะขยับซีซีตอนแรกก็ดูเป็นคลาสประมาณ สามร้อย สุดท้ายไปไปมาไงไม่รู้มาโผล่บิ๊กไบค์เฉยเลย
การที่มันมี e-clutch เนี่ยช่วยในการตัดสินใจมากแค่ไหน
มากที่สุดครับ เพราะว่าเป็นคนที่ไม่เคยขับรถมีคลัตช์มาก่อนนะครับ คือบิ๊กไบค์เนี่ยสิ่งที่กลัว สอง อย่างก็คือ หนึ่ง คือการใช้คลัตช์สองคือน้ำหนัก ทีเนี้ยพอเรามาขับ e-clutch อะเราก็เราก็โฟกัสในการ balance รถ balance น้ำหนักอย่างเดียว เรื่องคลัตช์เราก็ไม่ต้องกังวลครับ ในซอยบ้านหรืออะไรเงี้ยที่เราคิดว่าโอเค เครื่องดับก็ไม่เป็นไร เราก็ลองฝึกใช้คลัตช์ดู แล้วก็บนถนนใหญ่ก็มีในช่วงเกียร์สอง สาม สี่อะไรแบบนี้ก็ก็เคยลองใช้แต่ว่าน้อยมากๆ สุดท้ายก็ใช้บริการ e-clutch ตลอด เป็นคนที่ขับรถยนต์มีคลัตช์เป็นอยู่แล้วนะครับความรู้สึกก็สนุกกว่าขับรถออโต้เยอะมากนะครับมีการเร่งจังหวะผ่อนจังหวะได้ แล้วก็เมื่อเวลาเราต้องการจะเร่งนะครับเราก็สามารถแบบลดเกียร์มาได้ตามที่ต้องการ แล้วก็มันสะดวกสบายไม่ได้ใช้เวลาในการกำคลัตช์ไม่ต้องมานั่งปล่อยคันเร่ง ตอนแรกก็มีการปล่อยคันเร่งนะเหมือนรถเหมือนรถยนต์นะครับแต่ว่าหลังๆพอชินปุ๊บเตะเตะระหว่างที่แบบคันเร่งยังบิดอยู่ได้เลย
วันนี้เลยเนี่ยโดดไปคันที่เป็นคลัตช์ปกติถามว่าขี่ได้เลยไหม
ไม่มั่นใจแต่แต่ก็คิดว่าน่าจะขี่ได้ครับ แต่ว่าน่าจะมีช่วงปัญหาเรื่องการออกตัวกับการจอดที่อาจจะยังไม่ชิน เพราะว่า e-clutch เนี่ยเอ่อเวลาจอดไฟแดงปุ๊บเราก็แค่เบรกปุ๊บแล้วก็ตบเกียร์ลงไม่ต้องบีบคลัตช์ไม่ต้องอะไรไม่ต้องกลัวรถดับเลยครับก็คิดว่าจะมีสองจังหวะคือจังหวะออกตัวแล้วจังหวะจอดรถครับ
ใช่ เพราะว่าอย่างที่รู้กันนะครับ ถ้ามือใหม่มาเนี่ยไอ้คลัตช์เนี่ยมันยากที่สุดคือตอนออกตัว แล้วลองมาคือตอนที่แบบความเร็วต่ำใช่ไหมมันต้องเลี้ยงอ่ะสองอย่างนี้นะครับที่ที่ยาก คันนี้ขี่มาปีหน่อยๆนะครับ ประมาณเมื่อกี้ดูไมล์แล้วหมื่นกลางๆ ของแต่งตอนนี้เมื่อกี้ที่เห็นนะ มีกระจกอ่ะทั่วไปบางโคนใช่ป่ะเรียกว่าอะไร
กันดีดครับกันดีด
เอ่อกันดีดของ
กันดีดของเค ทู ครับ
อยู่ไปซื้อที่ไปติดที่ร้านหรือซื้อมาติดเอง
ไปติดที่ร้านครับ
อ่ามีตัวนี้แล้วก็อันเนี้ยท่อท่อเทอร์มิไหนเล่าหน่อยสิ
ก็จริงๆตอนเลือกท่อครับก็อยากจะเลือกท่อที่เสียงนุ่มๆเราก็ไม่อยากจะแบบสร้างความรำคาญให้ใครนะครับก็ก็เลือกเสียงที่มันนุ่มที่สุดก็ดูอาศัยดูตาม YouTube เนี่ยแหละครับแล้วก็เลือกซื้อมาก็จะเป็นท่อ Full System ของ Termignoni ครับ
ท่อเนี่ยผมเนี่ยเราเราขี่ด้วยกันมาสักพักเนี่ยก็คือมันจะมันจะดังกว่าเดิมแต่ไม่ลั่นนะแล้วมีจุกลกเสียงอยู่นะครับก็เลยว่ามันจะไม่เขาเรียกว่าอะไรมันจะไม่แสบหูมันก็จะแบบอื้อมามันจะคือนุ่มไหมถามว่านุ่มเลยแท้เอ้ยเท่าไหร่วะท่อ
ท่ออันนี้ซื้อมาเป็นมือสองครับได้มาหมื่นกลางๆ
หมื่นกลางๆกูก็เดาว่าถ้าถ้ามือหนึ่งก็น่าจะสี่หมื่นบวกลบนะครับอันนี้ท่ออย่างเดียวยังไม่ได้เปลี่ยนกองไม่ได้เปลี่ยนจูนแต่เมื่อกี้ให้ดูช่องกูแล้วว่าอนาคตอาจจะกองแล้วก็แล้วก็จูนมาด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันเห็นของเติ้ลแล้วเห็นว่าอะไรวะเมื่อกี้บอกไงอกล่าง
อกล่างพอใส่แล้วมันดูรถมันเต็มรถมันดูบึกบึนขึ้นก็เลยถามคุณเติ้ลแหละว่าคุณเติ้ลติดที่ไหนมาก็เดี๋ยวน่าจะไปตามรอยครับติดอกล่างตาม
อ่ะพอเห็นอกล่างของเติ้ลเนี่ยเติ้ลมาทำมาดีแล้วก็มีไอ้กันล้มกันล้มจะมันมีสองอย่างนะมันจะมี crash bar กับ frame slider ไอ้ที่เติ้ลมันติดอยู่เนี่ยเป็นเป็น frame slider ถามว่าคิดว่าตัวเองจะติดแบบไหนถ้าจะติด
ถ้าจะติดก็คิดว่าน่าจะเป็น frame slider ครับเพราะว่ามันเท่กว่า crash bar จะดูแบบเออเทอะทะไปนิดนึงนะครับก็แต่ว่าดูราคาแล้วเดี๋ยวคงจะเป็นชิ้นต่อไปอย่างแรกคงเริ่มที่อกล่างก่อนครับ
โอเคนะครับก็เนี่ยรวมๆขี่มาจะติดชิลไหมเฮ้ยเติ้ลเติ้ลมันติดชิลคิดอยู่
แฟนบอกไม่สวยแฟนบอกว่าแบบนี้คลาสสิก
<laughs> naked อะถ้า you ขี่เกินเกินร้อยยี่ร้อยสามนานๆอะแล้วแม่งต้องหมอบแล้วมันต้องสู้ลมเยอะนะครับก็เลยว่ามันจะเหนื่อยตรงนี้ถ้าเทียบกับสปอร์ตนะแต่แลกกับว่าถ้าขี่แบบเรื่อยๆอ่ะไม่เกินร้อยยี่หรือว่าขี่ในเมืองเนี่ยมันก็นั่งหลังตรงมันจะสบายกว่า
คิดว่าพอดีแล้วครับเพราะว่าใช้ในเมืองก็
ตอบทุกโจทย์แล้วเนอะ
ตอบทุกโจทย์น้ำมันก็อยู่สัปดาห์ละประมาณถังหนึ่งนะครับที่ใช้นะแล้วก็อัตราเร่งจริงๆมันเหลือเฟือสำหรับในเมืองสำหรับออกนอกเมืองนะครับถ้าขับ
ก็บิดสนุกนะเออ
ก็บิดสนุกคือถ้าเราไปสักร้อยยี่ร้อยสามอะไรอย่างเงี้ยครับมันมันไม่ต้องเค้นมากเลยมันเครื่องเครื่องมันเหลือๆพอๆครับถามว่าต้องต้องเปลี่ยนไหมก็คิดว่าแลกกับความสบายแล้วผมว่าความสบายกับอัตราเร่งประมาณนี้นี่คือเหมาะสมแล้วครับ
แล้วทุกวันนี้คันเล็กอะถ้าสมมติคันนี้ไม่มีปัญหาจะไปขี่คันเล็กหรือไม่หรือว่าสลับกันหรือแล้วแล้วแต่อะไรอย่างนี้
จริงๆมันมีอยู่ประเด็นเดียวก็คือมีมีคนซ้อนท้ายนะครับซึ่งคนซ้อนท้ายก็มองยังมองว่าคันเล็กอ่ะซ้อนสบายกว่าใต้เบาะเก็บของได้มากกว่าแต่ว่าใจเราก็รักคันนี้ก็คงสลับกันใช้แหละครับ
ยังไงซะหกห้าศูนย์สปอร์ตมันก็ดีกว่าไอ้สปอร์ตห้าร้อยหรือบางคันที่เบาะมันแคบกว่านะอันนี้อันนี้ ซี บี หกห้าศูนย์นะครับเบาะคนซ้อนเนี่ยดีกว่าแต่ไม่ถึงกับสบายนะคือมันใหญ่กว่านิดนึงแต่ไม่ถึงกับสบายถ้าใครคิดว่าจะให้ซ้อนนานหน่อยเนี่ยอย่างที่บอกนะครับไปใส่ใส่เจลได้มันมีร้านแต่งอยู่ มันก็จะนั่งได้ขึ้นมาอีกชั่วโมงนึงนะ แต่ถ้าเดิมๆเนี่ยกูบอกเลยนั่งไม่ถึงชั่วโมงปวดก้นนะครับ แต่ยังไงซะ ถ้าถามว่าความสบายรถ adventure รถ big scooter นะ หรือแม้แต่สกูตเตอร์คันเล็กนะครับ ที่เบาะมันใหญ่อะยังไงมันก็สบายกว่า แล้วก็ไอ้ที่บอกว่าเปิดเบาะเนี่ย เปิดเบาะใช่ไหมรถรถเล็กอะสกูตเตอร์อย่างเงี้ย เปิดเบาะใส่ของได้ยังไงมันสะดวกกว่า อันนี้คือเน้นสนุกใช่ไหมครับ ก็เลยบอกว่าแต่จริงๆนะซื้อพวกนี้มาเนี่ยขี่คนเดียวยังไงสนุกกว่าอยู่แล้ว นะครับ ถ้าคันนี้นะ ถ้าอยู่ติด rack หลังติดปี๊บ มันถามว่าคนซ้อนโอเค คนซ้อนถ้ามีปี๊บหลังอ่ะมันนั่งพิงได้สบายขึ้น แต่ balance รถมันจะเปลี่ยนนะครับ มันจะขี่ไม่สนุกเท่าขี่คนเดียว ก็ว่าถ้าใครใครมองคันนี้แล้วมันกับว่าเอ้ยจะมีคนซ้อนด้วย ก็อาจจะไม่แนะนำเท่าเป็นแนวอื่นนะ อาจจะเป็น adventure เลยไป เดี๋ยวถ้ามีแต่งอะไรเพิ่มเสร็จแล้วเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูใหม่นะครับ วันนี้เป็น Meet Up ก็แวะมาให้ดูรถเพื่อนๆกันนะครับ โอเค ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ